เจอหมีปะไม่ใช่หมี
ไม่เจอไม่มี อันนี้ MU-X
อ๋อ
หลายคนนะครับถามผมว่าไม่ทำรุ่นอื่นกันแล้วเหรอครับนี่ไงมานะครับ พามาชมกันว่าเดี๋ยวจะน้อยใจครับสำหรับ MU-X 2023 ครับ ออกใหม่ล่าสุดครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากครับ เปลี่ยนล้อแล้วก็ใส่ยางเดิมนะครับ แล้วก็เติมพวกท่อเนาะของแต่ง
ก็ให้ไฟฟ้า
accessory นิดหน่อยก็เดี๋ยวพามาชมครับมาหลายคนถามผมว่ายางเดิมนะครับที่ติดจากโรงงานมาเนี่ยมันใส่กับแม็กใหม่ได้ไหมมันใส่ได้นะครับ คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ล้อรุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่าง MU-X อย่างEverest อย่าง Fortuner เนี่ยส่วนมากเป็นตัวท็อปเนี่ย ล้อที่ติดโรงงานมาจะเป็นขอบ 20 นะครับ คือมันสามารถใส่กับล้อที่เป็นใส่ได้เลยนะครับ แค่มันอาจจะหน้ากว้างกว่านิดหน่อยก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมันใส่ได้นะครับ ส่วนตัวล้อเนี่ยอย่างแบรนด์เวสวิวที่ใส่คันนี้ทางเวสเนี่ยเขาทำมาทั้งหมด4ลายนะครับ จะมี VF08 คันนี้ที่ใส่นะครับ แล้วก็ VF04 ที่ใส่ในรถ ที่ผมรีวิวคัน Everest บ่อยๆนะ แล้วก็มี 032 ที่ออกมาใหม่เนาะ3-4 ลายเนี้ยผมจะบอกว่ามันสามารถใส่กับรถ เดิมๆได้เลยที่เป็นติดโรงงานมาขอบ 20 เนี่ยคือใส่ได้เลยแบบคันนี้นะฮะก็จะเป็นยางนะครับ265 50 20 ครับโรงงานมันให้มาเป็นเบอร์นี้นะครับ มันสามารถใส่กับยางเดิมได้เลยล้อเนี่ยเวสเนี่ยทำมาสเปคนะครับก็คือจะเป็นกว้าง9 offset บวก15นะครับกว้าง 9 คือหน้ายางเนี่ย265 60เนี่ยคือสวยเลยพอดีนะครับอมแบบเป่งพอดีคือสวย แต่แค่ดอกยางเนี่ยจะเป็นลายเดิมลาย HT ของ Bridgestone Dueler เนี่ยก็ถ้าใครชอบยางเดิมก็ใส่กับล้อแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ ตัวล้อเนี่ยดีไซน์ก้านต่างๆเนี่ยมันเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับดูสวยงามมากขึ้น สิ่งที่ได้เพิ่มมาอะไรรู้ไหมครับสำหรับล้อเวสเนี่ยคือเป็นล้อ Performing นะครับน้ำหนักเบามากครับสำหรับแบรนด์เวสเนี่ยน้ำหนักต่อวงเนี่ยแค่ 10.4 กิโลเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับล้อเดิมเนี่ยประมาณ 17-18 โลต่างกัน 7-8 โลนะครับก็4ล้อเนี่ยหายไป 20กว่าโลนะครับถือว่าเยอะมากครับก็จะทำให้พวงมาลัยอย่างรถ Isuzu Mu X เนี่ยที่พวงมาลัยมันเต้นๆสั่นๆดิ้นๆเวลาเจอเส้นเนี่ยน้ำหนักของล้อที่เบาลงเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวรถรุ่นนี้ลดอาการสะท้านพวงมาลัยดิ้นๆแกว่งๆเนี่ยได้นะครับอย่างรถคันนี้ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างครับความสูงเท่าเดิมเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับโช้คเลยนะครับก็คือเปลี่ยนล้อเนี่ย feeling ดีขึ้นนะครับออกตัวดีขึ้นนะครับน้ำหนักล้อมันเบาเนี่ยใช่ไหมพวงมาลัย handling ต่างๆก็ดีขึ้นด้วยนะครับให้ดูทรงนิดนึงหมุนพวงมาลัยให้ดูอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบ standard เลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งกับช่วงล่างเลยล้อเดิมล้อยางเดิมนะครับแล้วก็ล้อใหม่นะครับความสูงเท่าเดิมนะครับก็จะได้มิติที่ดูหล่อดูเข้มดุดันเพราะรถคันนี้สีดำนะครับล้อลูกค้าก็เลือกเป็นสี Alumite Black หรือสีดำด้านครับก็ทรงมาเฟียนะแนวมาเฟีย
มาเฟีย
นะครับลูกค้าก็เติม accessory เพิ่มไปครับเป็นท่อไอเสียจาก KJPC ครับนี่ 9,500 บาทครับท่อนกลางแล้วก็ปลายนะครับเป็นปลายไทเทเนียมอันนี้ลองฟังเสียงนิดนึง ก็คือมันจะเป็นเสียงดังกว่าเดิมเนี่ยประมาณสัก 5% ไม่ได้ดังมากไม่ได้เข้าตัวรถนะครับแต่จะเป็นสูตรพลังเงียบของทาง JTC เขานะก็คือเพิ่มแรงม้าแต่เสียงเนี่ยไม่ได้ดังมากนะครับก็อย่างที่ได้ยินนะฮะราคาก็ 9,500 บาทครับก็ลูกค้าเติมคันเร่งไฟฟ้าไปด้วยนะครับ ของ ECU นะครับ ราคา 1,990 นะครับก็ปรับได้3โหมดนะครับ MU-X เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใส่คันเร่งหรือแบบขับเดิมๆเลยขับเหนื่อยมากคันเร่งมันจะแบบ ลึกๆอ่ะแต่พอเปลี่ยนแล้วมันขับดีอ่ะเหมือนรถใส่กล่องเลย <laughs> ก็แนะนำว่าใส่เพิ่มไปนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ดูหล่อลงตัวไปแบบนะครับ ความสูงเท่าเดิมก็ได้สไตล์แบบผู้ใหญ่ใช้เนาะขับสบาย
ใช่
ไม่เน้นทรงเน้นแบบเรียบหรูดูดีนะครับก็สไตล์ประมาณนี้เน้นดุดัน
ดุดันดุดัน
ดุดันใช่ก็ราคานะครับสำหรับล้อเปล่า VF 008 อันนี้นะครับขอบ 20เนี่ยล้อเปล่า 42,000 บาทครับก็ราคาพร้อมใส่ตั้งศูนย์เลยสำหรับร้าน Auto Glam นะครับตัวท่อบอกราคาไปเนาะ 9,500 แล้วก็คันเร่งอีก 1,990 ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ EP นี้ฮะไม่มีอะไรมากนะครับพามาชมครับรถ MU-X นะครับสำหรับหลายๆท่านที่ถามผมว่าไม่มีรุ่นอื่นมาแล้วนะครับกับคำถามเรื่องล้อใหม่ใส่กับยางเดิมได้ไหมนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างที่เห็นครับตรง fitment ต่างๆก็ดูสวยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสำหรับร้าน Auto Glam สวัสดีครับ